สวัสดีครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พอดีว่าเปิดกระเป๋าแล้วก็ไปเจอกล้องอยู่ตัวหนึ่งก็คืออ่ากล้องอะไรกันนี่ครับ อืมนะครับก็เป็นกล้อง Sony zv-1 นะครับผมตอนนี้เนี่ยมีโปรลดเยอะมาก เห็นพี่ๆหลายๆท่าน หลายๆช่องก็นำมารีวิวนะครับ ผมว่าเหมาะหรือเปล่าว่ายังใช้ได้หรือเปล่านะครับในปี สองพันยี่สิบสาม แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าผมเนี่ยไม่มีความรู้เรื่องกล้องเลยนะครับ แต่แค่มีนี่ครับผมเลยอยากจะมาดึงศักยภาพมันดูเท่าที่ผมทำได้ อาจจะมั่วไปหน่อยนะครับผมแต่ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะเอามาทำก็คือ ผมจะลองเอามาทำ vlog ดูนะครับผมว่าจะเป็นยังไง ครับ ครับนี่ครับ zv-1 ชมกัน และตอนนี้นะครับคลิปที่ผมอยู่กับเด็กๆนะครับก็ไม่ได้ใช้เสียงผ่านไมค์นะครับ ใช้เป็นไมค์ผ่านจากตัวกล้องเลย อ่านะครับ และเดี๋ยวผมเนี่ยจะไปถ่าย teaser ให้ดูกับกล้อง zv-1 ตัวนี้ครับ ตอนนี้นะครับผมก็ลองแบบว่าจับไม้ เพื่อที่จะเป็นการทดสอบเวลาเราที่ทำ vlog นะครับ เดี๋ยวผมจะเดินไปเรื่อยๆ และดูว่าระบบการสั่นที่ผมได้เปิดในตัวกล้องเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง ผมจะเดินแบบเต็มเท้าเลยนะครับ นี่ เพราะว่าเวลาเราทำ vlog เนี่ยเราก็จะต้องเดินไปเรื่อยๆ จริงไหมครับ ความกันสั่นก็ถือว่ามีผลมากต่อการใช้งาน เพราะฉะนั้นเราก็มาดูการกันสั่นของกล้องครับ ผมว่าเป็นยังไงบ้าง อันนี้ผมเดินนะครับ เดินแบบเต็มเท้าเลย ต่อไป เดี๋ยวผมลองวิ่งดูว่ามันจะสั่นหรือเปล่านะครับ ไปครับ วิ่งแบบเต็มเท้าเลยนะครับ ทุกคน นี่ก็วิ่งอยู่นะครับ วิ่งอยู่ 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 วิ่งอยู่นะครับผม วิ่งอยู่ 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 อ่ะ อันนี้ก็เป็นการทดสอบระบบการสั่นเวลาเราใช้กล้องโซนี่ในการ vlog แต่บอกเลยนะครับ ผมว่ามีแอบเมื่อยนิดหน่อย
มาดูการเซตคร่าวๆของผมนะครับเพื่อนๆ ผมจะตั้งค่าที่ Profile Picture นะครับ ผมเป็น พี พี สิบ นะครับ ที่เรียกว่า เอช แอล จี นั่นเอง ต่อไปความละเอียดเนี่ยผมจะบันทึกไปที่ไฟล์ โฟร์ เค ความชัดก็จะเป็น ยี่สิบห้า พี หนึ่งร้อย เอ็ม ส่วน speed shutter ที่ใช้ก็เป็น หนึ่งต่อห้าสิบ นะครับผม
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการใช้งานกล้องเบื้องต้น zv-1 หนึ่ง นะครับ ก็ต้องบอกว่าในยุคสมัยนี้มันเป็นยุคสมัยของที่ทุกคนเนี่ยชอบทำ vlog ฉะนั้นนะครับผมว่า ตัวเล็กๆแบบนี้ ใส่กระเป๋าก็ พกพาได้สะดวก และที่สำคัญนะครับ จะหยิบจะยกขึ้นถ่ายตอนไหนก็ได้ และมีการสั่นด้วย ผมคิดว่าการสั่นของมันก็ดีนะครับ ดีในระดับหนึ่งเลยนะครับผม ซึ่งต้องออกตัวอีกครั้งนะครับ ผมว่าผมเนี่ยก็ไม่ได้เป็นผู้ชำนาญ หรือว่าไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในด้านกล้อง แต่แค่ชอบถ่ายวิดีโอชอบ บันทึกเรื่องราวต่างๆ ก็ทำในเท่าที่ผมรู้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแนะนำว่าควรมีหรือเปล่า ผมคิดว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะใช้แยกระหว่างโทรศัพท์เอาไว้เล่นโซเชียลและกล้องเอาไว้ vlog ผมคิดว่าตัวนี้เหมาะ นะครับ หรือว่าถ้าอยากได้ความละเอียดโอเคเลยก็ต้องตัวนี้แหละครับ ถ่ายรูปก็มีความชัดอยู่นะครับ ถ่ายวิดีโอก็ยิ่งดีเลยนะครับผม เพราะฉะนั้น zv-1 ยังโอเคอยู่สำหรับผมนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดหรือผิดพลาดตรงไหนที่ผมไม่รู้เนี่ย พี่ๆมาคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย